สวัสดีครับ พบกับผมนะครับตี๊ปนะครับ วันนี้ก็ไม่ได้ถ่ายหน้าให้ดูนะครับ ก็ ถอดเสื้ออยู่นะครับ ก็เลยไม่ได้ถ่ายหน้าให้ดู ต้นยางต้นนี้เป็นต้นยางที่เคยตายไปแล้วนะครับ อันนี้ผมก็ไม่มีโฆษณาอะไรนะครับ ที่ว่าจะใช้ยาตัวไหน ที่ ว่าจะให้หน้ายางที่เขา ตายแล้วกลับมาออกคืนนะครับ แต่ตัวนี้เป็นหน้ายางที่เคย ตายไปแล้วนะครับ แล้วก็ดูลักษณะเปลือกเขาแตกร้าวไปหมดแล้วครับ นี่คือ ผมลองกรีดดูนะครับ ปรากฏว่าเขามีน้ำยางออกมานะครับ นี่นะครับ ผมก็ ไม่รู้นะครับว่ายาตัวไหนเขาใช้ดีหรือใช้ไม่ดีนะครับ แต่ที่ผมปล่อยไว้มันก็ ออกนะครับ ที่ผมปล่อยไว้จนเปลือกร้าวเปลือกอะไรเงี้ยก็แตกออก ก็น้ำยาง ไหลออกเยอะมากนะครับ ผมกรีดสองร่องนะครับ ร่องบนกับร่องล่างนะครับ ก็มีน้ำยางออกมานะครับ ก็มาดูต้นนี้ต้นหนึ่งนะครับ มาดูต้นนี้ต้นหนึ่งครับ ต้นนี้จนได้แกะออกนะครับ นี่ครับ ผมเปิดหน้าบนนะครับ แล้วก็เปิดหน้าล่างด้วยนะครับ ต้นที่เขาผลัดแตกออกมาใหม่นะครับ ผลัดเปลือกออกมาใหม่ แล้วก็ รู้สึกว่าจะออกเยอะมากนะครับ ออกเยอะจนได้ถ่ายเลยนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะพาไปดูหลายๆต้นครับที่ เขาทิ้งเขาไว้นะครับ แล้วก็ออกนะครับ ลักษณะต้นยางที่ผมปลูกนะครับ ผมปลูกถี่นะครับ ประมาณเมตร 50นะครับ เมตร 50นะครับ ต้นยางที่เขาปลูกถี่ เรื่องของเรื่องก็คือ มันแน่อยู่แล้วครับว่าเขาต้องแย่งปุ๋ยกันนะครับ มันแย่งปุ๋ยกันแล้วก็ มันเป็นอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของยางหน้าตายนะครับ เพราะว่าปลูกถี่เกินไปนะครับ แล้ว ต้นยางนี้ตายต้นยางนั้นออก มันเป็นเหมือนกับระบบหมุนเวียนนะครับ ผมก็ ไม่เข้าใจแบบนี้นะครับ ผมลองว่าไปเปิด ต้นนี้ตายปุ๊บผมว่าลองไปเปิดต้นที่ไม่ตาย มันก็มีออกให้นะครับ บางตัวนะครับ บางต้นนะครับ ต้นนี้ก็ตายไปไว้นานนะครับ ผมก็ทิ้งไว้ ให้เขาฟื้นฟูตัวเองนะครับ ก็ดูนะครับ เปลือกเขาผลัดออกมาหมดนะครับ อันนี้2มีดนะครับ ผมเพิ่งจะมาเปิดใหม่นะครับ เปิดก็โอเคนะครับ ก็ มันมีน้ำยางได้อยู่นะครับ มาดูต้นนี้ต้นนะครับ ต้นนี้ก็2มีดเหมือนกันครับ ก็มันมีบางต้นหลายมีด บางต้น มีด2มีดก็มีนะครับ เพราะว่าผมลอง เปิดต้นที่ตายดูนะครับ ว่ามันจะมีน้ำยางหรือเปล่านะครับ มาดูต้นนี้ครับ3มีดนะครับ3มีดก็ ออกเต็มกระปุกนะครับเต็ม ก็มีบางต้นก็3มีดบ้าง4มีดบ้างนะครับเพราะว่า ผมลองเปิดหน้าตายดูนะครับว่า แต่ยางที่หน้าออกปกติก็ ประมาณ4มีดนะครับ แต่ต้นนี้3มีดนะครับ3มีด ก็ผมก็ลองเจาะดูหมดนะครับว่าตัวไหนที่มันได้บ้างผมก็ลองเจาะให้หมดนะครับ ผมก็ว่าพามาดูนะครับว่า ต้นยางนี่มันฟื้นตัวเองได้ จริงหรือไม่จริงนะครับ ก็อยากให้ทุกคนดูนะครับ ต้นนี้นะต้นนี้ก็เคยหน้าตายมาก่อนนะครับ ก็ผมจะให้ดูรอบๆนะครับ นี่คือร่องรอยปัดร่องรอยแต่ก่อนที่ผมเคยซอยนะครับ เคยซอยแล้วก็ นี่ครับ ซอยหาที่ที่มันออกนะครับคือว่าผมซอยหาที่ ที่เขาออกน้ำยางให้นะครับ แล้วก็ ในปัจจุบันนี้ ผมก็กรีดหน้านี้นะครับ ในกรีดหน้านี้หน้าเดิมนะครับซ้ำลงมานะครับ ซ้ำลงมาแล้วทีนี้ หน้ายางเขาตายแล้วก็ผลัดออกมา แตกออกมาแล้วก็เหมือนเป็นโรคเท้าช้างนะครับตะปุ่มตะป่ำอ้วน ผิวไม่เสมอนะครับ นี่ครับ เวลากรีดก็มันก็ต้องซิกแซกนะครับซิกแซก แต่ก็ยางเขาก็ออกให้นะครับ แต่ต้นยางเขาฟื้นฟูตัวเองได้นะครับ นี่ครับ จะพามาดูต้นยางต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือ โดนแก่นหรือโดนเนื้อไม้เยอะมากนะครับ แต่ ไม่ใช่ว่าผมกรีดไม่สวยนะครับ ไม่ใช่ว่าผมกรีดไม่สวยนะครับ ผมจะรู้ลักษณะนะครับว่า ต้นยางไหนที่มันถึงท่อน้ำยางหรือไม่ถึงท่อน้ำยางนะครับ แต่ต้นยางต้นนี้มันเป็นยางหน้าสามนะครับ เป็นยางต้นแก่นะครับ ถ้ากรีดไม่ถึง กระดูกเขาก็จะไม่ออกให้นะครับ ในต้นยางบางต้นนะครับ ในต้นยางบางต้นถ้ากรีดไม่ถึงกระดูก ก็ไม่ออกให้นะครับ มันเป็นแบบนี้นะครับเป็นต้นยางบางต้นนะครับ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับเนื้อเยื่อเขาจะบางนิดเดียวนะครับ จะติดกับ แก่นไม้นิดเดียวนะครับ คล้ายๆว่า เนื้อเยื่อบางตัวก็บางต้นนะครับ อยู่ใกล้แก่นไม้เลยนะครับก็มีนะครับอันนี้คือ เนื้อเยื่อของเขาคือติดกับกระดูกเลยนะครับติดกับกระดูก ผมลองกรีดดูนะครับผมลองคุยดู ว่าเนื้อเยื่อเขาอยู่บางมากมากครับ อยู่ใกล้ติดกระดูกแล้วครับ ถ้าไม่กรีดให้ติดกระดูกเขาก็ไม่ออกให้นะครับ แต่ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ายางหน้าสามแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ อันนี้ยางหน้าสามมันจะถูกกระดูกทุกต้นนะครับ ใครประสบการณ์ที่ว่า เคยกรีดยางแก่มาแล้วนะครับ ยางหน้าสามนะครับ จะรู้เลยนะครับว่าถ้าไม่กรีดถึงกระดูกเขา เขาจะไม่ออกให้นะครับ นี่ก็อีกต้นนะครับ นี่นะครับ ไม่ใช่ว่าผมกรีดไม่สวยนะครับ ผมรู้จักเนื้อเยื่อหมดนะครับ เนื้อเยื่อเจริญหรืออะไรหมดแล้วครับ แต่ถ้าไม่กรีดให้ถึงกระดูกเขานะครับ จำพวกต้นยางบางต้นนะครับ เขาไม่ออกให้นะครับ เพราะว่ายางแก่บางต้นนะครับ เขาว่าต้องกรีดให้ถึงนะครับ ถ้ากรีดไม่ถึงเขาจะไม่ออกนะครับ บางต้นต้องกรีดติดกระดูกมากเลยครับ ติดกระดูกเขาถึงจะออกให้นะครับ จากประสบการณ์จริงนะครับ บางต้นที่คุณภาพดีก็เราให้กรีดลักษณะไหนก็คือคล้ายๆถึงเนื้อเยื่อนิด ถึงเนื้อเยื่อเขาก็ออกนะครับ แต่บางต้นก็ต้องเขี่ยไปลึกมากนะครับ ใกล้แก่นไม้นะครับ คลิปนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะครับ ก็จะมาพูดเรื่องยางที่เขาผลัดเปลือก หรือเขาสร้างใหม่ออกมานะครับ ยางที่เคยหน้าตายไปแล้วนะครับ ก็บางต้นก็เขาก็จะกลับมาออกให้นะครับ เหมือนปกตินะครับ แต่บางต้นก็ไม่ออกก็แล้วแต่เขานะครับ ดูต้นนี้นะครับ ต้นนี้วันละ อันนี้ยางสีมีดครับ นี่ครับยางสีมีด ต้นนี้ต้องผลัดกะลาทุกวันนะครับ นี่ครับ ไหลยันเย็นเลยครับ ไม่รู้เป็นบางต้นครับ บางต้นทำไมออกดีไหลยันเย็นก็มีนะครับ ตอนนี้ผมก็ไม่ได้ใช้ยาเร่งนะครับ แต่ก็ไหลดีมาก ครับ มีแค่นี้แหละครับ ผมก็จะพามาดูต้นยางที่เคยตายไปแล้วนะครับ ที่กลับมาออกใหม่นะครับ ขอบคุณครับ